สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรานะคะก็จะมาแนะนำตัวเผื่อใครที่ไม่รู้จักนะคะ เราก็จะแนะนำตัวชื่ออายุสายชั้น โรงเรียน นะคะ เราก็จะบอกเนาะ โอเค เราชื่อมีน อายุ8กว่าจะ9แล้วก็ อยู่โรงเรียนอุบลวิทยาคม สายป.3/7 ก็คือสายชั้นพิเศษนะ แล้วก็ อะไรอีกวะ เมื่อกี้กล้องตกนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ ก็ เลขที่ 26 ในห้องเรา มีทั้งหมด 36 คน 36 คนนะคะ ห้องเรา แล้วก็มีเพื่อนสนิทชื่อว่าใบเฟิร์น เป็นเพื่อนสนิทตั้งแต่ป.1 แล้ว แล้วก็คบกันมาตั้งนานแล้วเนาะ ค่ะ ก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็จะมาสอน ทำหมวกนะคะ เดี๋ยวเราไปหยิบผ้าก่อน โอเคค่ะ ได้ผ้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกันเลย เป็นหมวกอินเดียเนาะ กันแรกก็ใส่หัวแบบนี้นะคะ แล้วก็ เอาด้านนี้นะ ด้านนี้ ห้ามเอาด้านนี้นะคะ เอาด้านนี้ อุ้ยหัวหยอง มา ใส่เลย เอาแบบนี้นะคะ หัวเราก็ไม่ได้มันก็จะหยิกๆหน่อย ทีนี้ก็มัดไว้ตรงนี้ก่อน มันก็จะไม่เห็นหน้าหน่อยนะคะ เพราะว่า มันต้องทำแบบนี้ โอ๊ย ทีนี้เราก็เห็นตรงนี้ไหม ตรงที่มันเหลือเนี่ย เราก็ทำแบบ หมุนๆมันนะคะ หมุนแบบนี้เลย มันผมเรายาวอ่ะ แต่เราจะหมุนด้านหลังนะ การหมุนด้านหลังก็ แบบนี้นะคะ ก็คือทำง่ายมากเลย หมุน เสร็จแล้วนะคะ เห็นตรงนี้ไหม แล้วก็จะ นี่นะคะ เอาแบบนี้เลย โอ๊ย นี่นะคะ แล้วเห็นรูตรงนี้เราก็สอดใส่เข้าไป นะคะ ทีนี้เราก็ถอดตรงนี้ออก แล้วเราก็ ใส่ จัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้ว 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 ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ นี่ ลองไปทำดูกันนะคะ ก็ต้องเก็บตรงนี้เข้าไปด้วย ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ ได้ประมาณนี้เนาะ ลองไปทำดูกันนะคะ โอเค แบบนี้นะ ลองไปทำดูนะคะ ทำง่ายมากเลย แค่ต้องเตรียมผ้าขนหนูหนึ่งผืน แล้วก็ผืนบางก็ได้ ผืนหนาก็ได้ แต่เราจะเอาผืนบางเพื่อทำให้ง่ายกว่า เวลาหมุนอันนี้มันจะได้ง่ายเนาะ โอ้ย นี่นะคะ พอเราหมุนอันนี้มันจะได้ง่าย มันจะได้บางๆ แล้วก็มันก็จะได้สวยด้วย นี่ ตรงนี้ก็เห็นอยู่นิดนึง โอเค เวลาจะถอดนะคะ ถอดง่ายมากเลย เดี๋ยวเราจะสอนถอดเนาะ วิธีถอดก็ถอดแบบนี้เลย แล้วพอจะใส่ก็ เสร็จแล้ว ถอดแบบนี้เลยนะ แล้วก็จัดทรงผมเพราะว่าดูสิ พอจัดแล้วทรงผมก็จะสวยนะคะ คือหัวเราแบบถ้าโดนอะไรทับผมแล้วมันจะแบบ หยอง โอ้ เออ ก็ถ้าไม่อยากให้มันหลวมแบบเมื่อกี้นะคะ เราก็ทำใหม่เนาะ โอเค แต่ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แต่เราขออยู่อย่างหนึ่งได้ไหมอ่ะ เราขออยู่อย่างหนึ่งได้ไหมนะ ก็คือติดตามเราหน่อยนะคะ โอเค แค่นี้แหละ